สวัสดีค่ะ จะทำไส้ลุมเปีย ง่ายๆเนาะ ใส่น้ำมันลงไป จะห่อลุมเปียกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ร้อนหรือยัง ยังไม่ร้อนดีเลยค่ะ ใส่สามเกลอที่เราตำลงไป ถ้าใครยังไม่รู้จักสามเกลอ สามเกลอคือ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ผัดสามเกลอให้หอม ตอนนี้มันยังไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวมาใหม่เนาะ เอามาค่ะ หอมแล้ว ผัดน้ำมันร้อนแล้วหอมแล้วก็ ใส่ผักของเราเลย ผักก็มี แล้วแต่ มีกะหล่ำ ปลี มีวุ้นเส้น แล้วแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ถึงสิบนาที แครอท บางคนก็ใช้แครบางคนก็ไม่ใช้ บางคนก็ใช้ถั่วงอก อันนี้ไม่มีถั่วงอกก็เลยไม่ใส่นะคะ ปกติใส่ถั่วงอกด้วย ไม่มีก็ไม่ใส่ละ ใส่แค่นี้แหละ ผัดทีละน้อยๆ เข้ากันง่ายดี คนเข้ากันง่ายดี หอมหอมค่ะ ถ้าใครจะไปทำเป็นลุมเปียไก่ก็เดี๋ยวค่อยต้มไก่แล้วก็มาฉีกใส่ทีหลังก็ได้นะ แต่อันนี้เรา จะทำเป็น ลุมเปีย ผัก ลุมเปียผัก นี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ น้ำมันหอย พริกไทยไม่ต้องเพราะว่าเราใส่อันนั้นไปแล้ว เราตำไปในสามเกลือแล้ว อันนี้ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสไก่ ใครจะใช้ผงปรุงรสอะไรก็ได้ใส่ไป เกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ชิมเอานั่นแหละ ทำอาหารสไตล์ชิมเนาะ ไม่ได้ทำอาหารสไตล์ตวง ทำยังไงก็ได้แต่อย่าให้มัน หนีจากความเป็นจริงของไทยดั้งเดิมก็แล้วกันนะคะ เรามันคนไทยเนาะ ให้มันใกล้เคียงไทยที่สุดอย่าอย่าหนีไกลเกินไป อย่าให้มันแตกต่างเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ไทย โอเคอัดชิมก่อน รสชาติอร่อยแล้ว วุ้นเส้นค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นสุก ผัดทุกอย่างให้สุก ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะมาต้อง ต้องมากรองน้ำออกนะคะ ถ้าไม่กรองน้ำออกเวลาเราไปห่อมันแฉะและแผ่นมันแตกนะคะ ไม่สวยค่ะเวลาเอาไปทอด ปกติจะใส่ถั่วงอกแหละเหมือนที่บอก มันยังไม่ได้เตรียมถั่วงอกค่ะ ไม่ได้ทำถั่วงอกไว้ ก็เลยไม่ได้ไปซื้อมัน ก็ไม่ใส่มันละ ชิมให้อร่อย ชิมอีกที ใส่ น้ำมันหอยอีกหน่อยนึง แบบน้ำตาล แค่นี้ไม่เยอะ ใส่ผงชูรส ก็เลยไม่ใส่ผงชูรส เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว ชิมอีกที อร่อยแล้วค่ะ เราก็จะมากรองใส่ตะแกรงแล้วปิดไฟก่อน ปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เราจะกรองอย่างนี้นะคะ ให้น้ำมันหยดจนแห้งเลยนะ มาค่ะ เรามาห่อลุมเปียกัน อันนี้ห่อไปได้สัก สักพัก สักนิดนึงละ ห่อไปได้นิดนึงละ มา แกะห่อใหม่ โอ้ย ทางนี้เนาะ แกะห่อใหม่ แข็งนะคะ เอากลับเข้าไป ในซองเหมือนเดิม ปิดปากให้ดี อ่ะ พักไว้ ปิดปากแล้วก็หาผ้าอะไรคลุมไว้นะคะ มันจะได้ไม่แห้ง อันนี้เราก็จะมาแกะเห็นความเหนียวนุ่มไหม ตุ๊บ แดดมันเข้าอะค่ะ จะเห็นไหมเนี่ย แสงก็เลยปิดม่าน แต่ม่านมันยังเป็นรูอยู่ไง ม่านถัก มันจะมีช่อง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  มันก็เลยจะ แสงแดดเข้ามาหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อืม เห็นหรือเปล่า มันจะมัวมัวหน่อยใช่ไหม มันจะ มันจะ เขาเรียกอะไรนะคะ มันจะ ขาวๆอ่ะ อืม มันจะไม่ชัด ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ แดดยังเปรี้ยงเลี่ยงอยู่เลยอ่ะ โอเค แกะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาวางไว้ อย่าทำให้เป็นปี้เป็นก้อนนะ มันจะห่อยาก แกะไปห่อไป แกะ จริงๆแล้วแกะเลย แล้วก็ห่อทีเดียวนะมันดี นี่ใช้แบบแผ่นเล็กนะคะ ใช้แบบห้าสิบแผ่น มันจะมีสี่สิบแผ่น ห้าสิบแผ่น สี่สิบมันก็จะแผ่นใหญ่กว่านี้ อันนี้ไส้ที่เราผัดไว้นะคะ เนี่ย ตวงมาเลย หนึ่งช้อน จะได้หนึ่งชิ้นพอดีเลย ถ้าหนึ่งช้อน แต่มันต้อง แต่ก็ไม่ต้องเป๊ะแบบ ต้องเล็งซ้ายเล็งขวาว่ามากน้อยแค่ไหนไม่ต้องนะ โอเค อันนี้ไข่ ก็เนี่ย วางให้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ อืม จับตรงนี้นะคะ จะห่อช้าๆให้ดูนะ จับตรงนี้ มือเนี่ย นิ้วชี้ ดันไว้ แล้วก็ลูดออกมา แล้วก็มาดันไว้ ดันเขาเข้ามาหาตัวเราอะค่ะ ถ้าแป้งนิ่มๆอย่างเงี้ยจะห่อง่าย มือพยายามกดแป้งเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็กิ้งไป แล้วก็พับหัว อีกข้างหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย อ่ะ แล้วก็ พยายามให้แน่นๆนะคะ กดเนี่ย กดเข้า มือเนี่ย มือสองมือเนี่ย ดันเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้ กิ้งให้เขาแน่นๆ ไม่ให้เขาหลวมค่ะ แล้วก็แตะไข่ เสร็จแล้ว หนึ่งอัน อีกทีเนาะ สำหรับมือใหม่จะยากหน่อยนะคะ แต่ถ้ามือเก่าแล้วก็อืม จิ๊บจิ๊บเขาบอก จิ๊บจ้อยมาก สำหรับน้องๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยห่อก็ลองดูนะคะ ห่อกินเองค่ะ ทำง่ายๆเลย อบขนมเค้กไปด้วย กลิ่นหอมขนมเค้กมากเลย หอมเค้กกล้วยหอม ทำเค้กกล้วยหอม วันนี้จะทำสักสามแผ่น สาม อันนี้นั่นแหละ เนี่ยนะคะ เนี่ย มือดัน แล้วก็ลูดเขาออกมา แล้วก็มือเนี่ยดันเข้ามา ให้แผ่นยงบน บนไส้ก็ไม่เป็นไร กิ้งเขาเข้าไป แล้วก็พับเข้ามาหัวท้าย เอามือเนี่ย เนี่ย นิ้ว นิ้วนางกับนิ้วนางกับกด แต่มันก็อีกนั่นแหละ แล้วแต่ถนัดค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นๆ ทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นๆ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ ไม่แตก ถ้ามันแตกแล้วเราไปทอดน้ำมันมันซึมเข้าข้างในมันจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็เวลาเราเอาไป กินน้ำมันมันจะซึมข้างในเยอะ มันจะไม่อร่อยมากๆเลย ก็ลองหัดดูเนาะ แผ่นสองแผ่นก็ยังไม่เป็นหรอก มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย ตรงนี้แตกไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องพับเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ จับเขา แล้วก็กด แต่งแต่งเข้าไปค่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ไส้เนี้ย ถ้าผัดเสร็จแล้วเอามากรองกับตะแกรงนะคะ ให้น้ำเขาออกให้หมดนะคะ ถ้าน้ำเขาออกไม่หมดเวลาเราเอาไปห่อ เอ่อ แผ่นเขาจะซึมน้ำแล้วเขาจะแตกค่ะ ก็อย่าให้มันเยอะมากนัก แล้วก็อย่าให้มันน้อยมากนัก ให้มันพอดีพอดีค่ะ ไส้อะ เนี่ยเอาอีกอันหนึ่งเนาะ เนี่ย ก็กิ้งกิ้งไป แล้วก็ม้วนหัว ม้วนหาง แล้วก็กด แล้วก็หมุน ดันเข้าหาตัวตลอดเวลาค่ะ ช่วยแต่งช่วยประคองเข้าไปแล้วเขาก็จะแน่นๆ ถ้าแผ่นแป้งอย่างเงี้ยห่อง่าย ถ้าแป้งยังยืดยืดอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าแป้งหยาบๆแข็งๆแล้วห่อไม่ได้ค่ะ ห่อไม่ดี เขาจะไม่ติด เขาจะไม่ไม่ยืดหยุ่น แล้วเขาจะห่อลำบากมาก แล้วก็จะไม่สวย แล้วก็จะอมน้ำมันค่ะ เวลาไปทอด มันจะโป่ง มันจะเป็นโพง ก็อีกอันนึงเนาะ อีกอันหนึ่งก็ขอตัว อันนี้ไม่ได้ตวงหรอกนะคะ ผัดไปชิมไป ผักก็เลือกเอาค่ะ ชอบกินผักอะไรก็ใส่ผักอันนั้นไป รสชาติก็ชิมเอาใส่น้ำมันหอย ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรส แค่นั้นค่ะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ เนี่ยก็เสร็จละ ดูเหมือนง่ายๆใช่ไหม ตอนแรกๆก็ห่อไม่สวยหรอกค่ะ ตอนแรกๆก็ห่อไม่เป็นด้วย พอฝึกมือบ่อยๆมันก็เป็นค่ะ เนี่ยช่วงนี้แหละให้แน่นๆเลย กิ้งเข้ามาหาตัวเรา พยายามให้เขาแน่นเข้าไว้ อย่าให้หลวม ถ้าหลวมแล้วห่อมาไม่สวยแน่ค่ะ อีกแผ่นหนึ่งไหม อีกแผ่นหนึ่งเนาะ เล็บไม่มีค่ะ จิกยาก ดึงแผ่น ค่อยๆดึงนะคะ เขานุ่มเดี๋ยวเขาจะขาดง่าย ปึ๊บ วางเข้าไป แล้วก็ วางเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย วางหัวท้ายมันมาอย่างนี้ ตักมาช้อนหนึ่ง ไม่เกินความสามารถของคนเราหรอกค่ะ ลองทำดูเนาะ อ่า แล้วนะ ดันเลยค่ะตอนนี้ ดันเข้ามาหาตัวตรงเนี้ย แล้วก็ให้แป้งมันค้างอยู่ แล้วก็พับเข้าไป พับเข้าไปแล้วก็ม้วน ม้วน โอเค แล้วก็พับหัวเข้ามา พับหัวเข้ามา แล้วก็ดันค่ะ ดันมาหาตัวนี่แหละ กิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย กระชากเข้ามาเลยบอกมานี่มาหาฉันอย่างนี้ <laughs> โอเค โอเค แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ที่จะทำไว้เพราะว่า เอ่อ สต็อกหมดแล้ว อ้อ อีกนิดนึง เอ่อ เอาเข้าช่องแช่แข็งอย่างนี้เลยนะคะ แช่อย่างนี้ไปเลย ให้เขาแข็งตัว พอเขาแข็งตัวเสร็จปุ๊บ เราก็หยิบ หยิบเอามาใส่ถุงของเราได้เลย แล้วมันจะไม่ติดกันแล้วค่ะ ทีเนี้ย แล้วทีนี้จะ ถ้า ถ้าจะทอดก็ตั้งน้ำมันอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ องศานะคะ แต่ แต่อย่าให้น้ำมันแรงนัก เพราะว่าถ้ามันแรง น้ำมันร้อนเกินน่ะ ข้างในเขาจะไม่สุกค่ะ ข้างในเขาจะเย็นอยู่นะคะ แล้วก็จะไม่ทอดให้ดูค่ะ อันนี้จะทำเก็บไว้ทำขาย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอาทิ้งไว้ให้ เอาทิ้งไว้ให้แข็งไปเลย แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆ แต่ไม่อ่อนมากนะคะ เดี๋ยวเราอมน้ำมันค่ะ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ อะค่ะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ องศานี่กำลังดี โอเคนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ.